ครับผมไหนแลบลิ้นหน่อยสิ อ่าโอเคครับอืม อ่าแลบลิ้นขึ้นมาแล้วก็ม้วนขึ้นมา อ่าโอเคครับผมอ่านะ อ่านอนไม่หลับปวดหัวด้วย อ่าเท้าชา อ่าโอเค โอเคนะ อืม เจ็บไหมครับ อืม ครับนอนได้นิดเดียวใช่ไหม ครับผมคือที่นี่เสียงดังนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาคุณผมฝังเข็มให้ ป้าเสร็จนะป้านอนหลับนะ ทำสมาธิ ทำสมาธิไปไหมเอ่อนอนทำสมาธิอยู่ตรงนี้นะครับผมนะนอนทำสมาธิไปนะ อ่าช่วงระหว่างที่เสร็จแล้วก็นอนทำสมาธิไปนะ เจ็บไหมครับ อืม
จุดที่ฝังนี่มีจุดไหนบ้างครับ
อ่าจุดที่ฝังนี่เป็นจุดจุดสงบจิต นะครับสงบจิต
ครับ
อันนี้ซื่อเสินชง
ครับ
นะซื่อเสินชงชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าชื่อนี้เป็นชื่อเป็นจุดนี้เป็นจุดเกี่ยวกับเรื่องความฉลาด
ความฉลาด
ครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือเอ่อเกี่ยวกับเรื่องพวกอ่า หลงหลงลืมลืมนะครับรักษากลุ่มพวกนี้ได้ดี
อืม
นะครับ
คืออันนี้นอกจากเอ่อจะทำให้อาการหลงหลงลืมลืมๆนั้นกลับมาแล้ว
อ่า
ฉลาดด้วย
ฉลาดด้วย
อ๋อ
<laughs> ที่ฉลาดก็คือก็คือความหมายก็คือว่าหลงลืมน้อยลง
<laughs> อ๋อไม่ใช่โง่นะไม่ได้โง่
ไม่ได้งอ
ไม่ได้โง่นะ แต่ว่ามันมันไป
นะครับ
เอ่อพ่วงกับเรื่องของการ นอนไม่หลับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เอ่อเคสอย่างนี้เราต้องเราต้องแก้นอนหลับก่อน
ครับ
ถ้าหากว่านอนหลับหายนะฮะโรคอื่นก็อาจจะดีขึ้น
ครับ
นะครับโรคอื่นก็อาจจะดีขึ้นแต่ถ้าหากว่า คนไข้ยังนอนไม่หลับอยู่เนี่ยก็จะก็จะเอ่อโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาเยอะเพราะฉะนั้น เราต้องแก้ที่ต้นเหตุก่อนเราต้องแก้ที่ที่ที่นอนหลับก่อน
ครับ
นะครับ การที่เราจะให้หลังจากฝังเข็มเสร็จแล้วให้ ให้นอนพัก
ครับ
นะฮะนอนพักก็คือเพื่อจะให้ คนไข้เนี่ยได้ได้สงบได้เต็มที่
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วการรักษาอย่างนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ควรจะมีห้องส่วนตัว
ครับคือสงบอะแล้วก็
นะฮะ สงบ
หลับไปได้เลย
ครับบางคน
ให้ให้พักอย่างนี้สักกี่นาทีครับ
ปกติแล้วเราจะพักอยู่อย่างนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงในในเคสอย่างนี้
ไม่ต้องเปิดเพลงก็หลับได้
เพราะฉะนั้นเปิดเพลงก็หลับได้
โอ้
แต่บางคนถ้าหากว่าอย่างมีมีที่นะฮะ
ครับ
ผมเคยมีคนไข้สองสี่ชั่วโมงกว่า
อืม
นะฮะก็คือนอนหลับอยู่
นี่ก่อน นอนหลับไปเลยสี่ชั่วโมงกว่า
ใช่
ซึ่งปกติเขาไม่ยอมหลับ
ถ้าไม่หลับนะเราก็ถ้าตราบใดที่ยังหลับอยู่ก็จะสั่งผู้ช่วยว่าห้าม
เอาครับ ครับ ครับ
ห้ามปลุก
อันนี้คุณหมอฝังไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> ก็คือนี่นี่เป็นเซตหนึ่ง
อันนี้ อันนี้เต็มคอร์สเลยป่ะฮะ
เต็มคอร์ส
คือถ้าเกิดว่าน้อยน้อยกว่านี้ก็จะมีบางจุดที่ที่ดอดที่ที่ที่ไม่จำเป็นต้องฝังก็ได้
ได้ครับ
ครับ
ได้ครับอย่าง ในกวนเสินเหมือนเนี่ยเราเลือกจุดใดจุดหนึ่งก็ได้
ครับและ
นะฮะ
บนศีรษะต้องเยอะขนาดนี้ไหมครับ
ครับดูศีรษะเนื่องจากโรคนี้อยู่ในที่อยู่ในหัวนะฮะใช้เยอะหน่อยจะดีกว่า
ครับ ครับตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตรงเฉพาะตรงนี้นะ
ครับ ครับ
หก เจ็ด แปด เก้าที่หน้าผากนี่รอบรอบตรงนี้นะอ่าเอาเรื่องอยู่
<laughs> ครับ <laughs> ครับนะฮะ
ครับ
คือลักษณะของฝังเข็มก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อายุมากขึ้นจะต้องฝังมากขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
จะมากขึ้นหรือเปล่าขึ้นอยู่กับโรคมากกว่า
ครับไม่ได้เกี่ยวกับอายุ
ครับขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะครับ
ครับ
อ่าไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะ
เคสนี้เป็นอะไรครับ
เคสนี้เนี่ย อาการกลุ่มพวกชาและปวดเมื่อย
ครับ
ในศาสตร์แพทย์จีนนะเพราะคำว่าชาและปวดเมื่อยในศาสตร์แพทย์จีนนะมันเหมือนกับมันกว้างมาก
ครับ ครับ
อะไรที่คนไข้บอกว่ามันชาเนี่ยก็คือกลุ่มชาและปวดเมื่อย
ครับ
ก็เรียกว่าปี้ปี้เจิ้ง
ครับ
ปี้ซินโดรมมาแปล ออกภาษาอังกฤษหน่อยว่าโอ้มันสวยคือปี้ซินโดรมซินโดรมแปลว่าเป็นโรคต่างๆใช่ไหม
ครับผู้ที่มา รับการรักษาที่นี่โดยส่วนใหญ่นะฮะ เป็นโรคอะไรกันบ้างครับ
เป็นโรคส่วนใหญ่จะมาหาฝังเข็มเนี่ยโรคปวด
โรคปวด
ปวดเข่าปวดข้อปวดหลังเนี่ยเป็นบ่อยนะถ้าเราไป
ครับ ครับ เป็นเพราะสูงอายุด้วยหรือเปล่า
หนึ่งเป็นเพราะสูงอายุน่าถูกแล้วมันเป็นโรคโรคเสื่อม
ครับ ครับ
โรคเสื่อมนะ
อืม
แล้วถ้าเราไปชนบทเนี่ยมันจะไปเจอปวดหลังปวดเข่าเพราะว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติมันก็เลยต้องเป็นโรคกระดูก
อ๋อ ชาวนาก้มมาก
ชาวนาก้มเนี้ยอ่านะ
ครับ
แบกพืชไร่ออกจาก
ครับ
ออกจากท้องนาใช่ไหมพวกนี้เสร็จเลยถ้าปีก่อนหน้านู้นผมไปฝังเข็มที่ภูหินร่องกล้า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าเพศไหนมาผู้หญิงผู้ชายคนแก่มันจะมีอยู่โรคเดียวคือปวดต้นคอกับปวดสะโพกเพราะว่าแบกไอ้เนี่ยของยังแบกท่าเนี่ย
ครับ อ๋อ
ถ้าแบกฝั่งนี้มันก็จะปวดคอฝั่งนี้แล้วก็ปวดสะโพกฝั่งนี้ถ้าแบกฝั่งนี้มันก็จะปวดฝั่งนี้ฝั่งนี้
ครับ ครับ ครับ
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เหมือนการฝังเข็มช่วยได้
ฝังเข็มช่วยได้
ครับ
อ่า
โรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไร
มันเป็นโรคผิวหนังที่เรื้อรังเชื่อว่าเกิดจากภูมิตัวเองที่แพ้ภูมิมันมีการสร้างที่ผิดปกติ
ครับ ผิวหนังมันก็จะเกิดอาการด่างๆดำๆอย่างเงี้ย
คือผิวหนังมันจะมันจะเป็นสะเก็ด
ดัง ครับ
แล้วก็เป็นเป็นขุย
ครับ
แล้วมันจะเป็นเวลาส่องกระแดดมันเหมือนเงินเรียกสะเก็ดเงิน
อืมสะเก็ดเงินฝัง
อาจจะเลื้อนเลื้อนกวางก็ได้หรืออะไรพวกนี้ก็ได้
ฝังเข็มช่วยได้
ฝังเข็มช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ว่าต้องต้องรักษากันยาว
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าฝังเข็มแป๊บๆหายไม่ใช่
คือผมเข้าใจว่าถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังเนี่ย ยาทาน่าจะ work สุด น่าจะดีสุด
ณปัจจุบันยังไม่มียาอะไรที่รักษาโรคนี้ได้แบบชะงัดนะถ้าจะเป็นยาพวกกลุ่มสเตียรอยด์ก็ยิ่งไม่น่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่น่าจะใช้
อืม
นะครับเพราะยังไม่มีเพราะเป็นเป็นโรคที่แบบว่ารักษายาก
ครับ ครับ
นะบางคนเป็นแล้วน่าสงสารคันมาก
อืม
บางคนก็คันถึงขนาดเอาเอามีดมามาขูดเอาสันมีดมาขูด
ครับ อืมครับ
นะ สะเก็ดเงินซึ่งซึ่งเวลาเรารักษาสะเก็ดเงินจากในแนวคิดของแพทย์จีนเนี่ย
ครับ
เราจะใช้เส้นลมปราณของปอด
อืม
ปอดเนี่ยควบคุมผิวหนังใช่ไหม
ครับ
มันไม่เหมือนกับความคิดของแผนปัจจุบันปอดก็คือทางเดินหายใจ
ครับ
แต่แพทย์จีนเนี่ยทางเดินหายใจก็เกี่ยว
ครับ
เพราะว่าจมูกเป็นประตูเปิดของปอด
ครับ
แต่ว่าผิวหนังเนี่ยควบคุมด้วยปอดเพราะฉะนั้นเวลารักษาเนี่ยเราใช้เส้นลมปราณของปอด
อืม ครับ
แล้วก็เดินเลือดลมถ้ามองแบบแพทย์แผนปัจจุบันก็คือถ้าภูมิเขาบกพร่องแพ้ภูมิตัวเองเราก็อาจจะต้องมีเข็มชุดหนึ่งไปปรับภูมิ
ครับ ครับ
นะเข็มพวกนี้แต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยมันเหมือนกับยา
อืม
มันจะมีตำรับของมัน
ครับ
ถ้าสองจุดนี้บวกกับสองจุดนี้มาอาจจะให้ความหมายอีกแบบหนึ่ง
พูดไปก็ไม่เห็นภาพ คุณหมอชี้กันหน่อยดีกว่า <laughs> ขออนุญาตนะครับ คุณลุงครับ ขอ ขอ ขอคุณหมออธิบาย
อ่า
จุดไหนกับจุดไหนมันถึงจะคู่กันไป
ถ้าเราฝังจุดนี้ นะบวกกับ
ก็คือตรงนี้ตรงนี้
ถ้าถ้าเราฝังตรงนี้กับตรงนี้กับที่เท้าในตำแหน่งเดียวกันเนี่ย
ครับ ครับ
เราเรียกว่าเปิดสี่ด่าน
เปิดสี่ด่าน เปิดประตูสี่ประตู
สี่คือคนจีนโบราณเขามองร่างกายมนุษย์เหมือนกับเมืองเมืองหนึ่ง
ครับ
นะครับมีประตูแบบในหนังกำลังภายในเห็นไหม
ครับ
เหนือใต้ออกตก
ครับ
ถ้าเปิดประตูสี่ด่านข้าศึกมันก็เข้ามา
ครับ
ได้ปิดข้าศึกก็เข้าไม่ได้การเปิดประตูสี่ด่านเหมือนกับว่าเราต้องการเดินเลือดลมทั้งตัวเลย เห็นไหมว่าฝังเข็มไม่จำเป็นต้องเยอะ
อ๋อ ครับ
สี่เล่มมันก็สามารถที่จะเดินเลือดลมทั้งตัว
ก็คือจุดนี้
อ่าจุดนี้แล้วก็จุดนี้ของเท้า
จุดนี้แล้วก็ ที่เท้าอีกสองจุด
นะในที่เขาฝังอยู่นี่ที่เขาฝังอยู่นี้อามาสี่ด่าน
อ๋อ อ่ะมาย้ายมา มาดู มาดูสี่ด่าน
นะครับอันนี้สี่ด่านได้
สี่ด่านเห็นชัดๆเลย
อ่าอันนี้อันนี้เข็มหนึ่งอันนี้เข็มหนึ่ง
ครับ แล้วก็
ตรงนี้อันนี้เข็มหนึ่งตรงนี้เข็มหนึ่งแค่สี่เล่มเนี่ยมันก็สามารถเดินเลือดลงทั้งตัว
อันนี้ โอเค ครับ
อันนี้สี่ด่าน
และจุดอื่นๆที่วันนี้คุณหมอฝังไปนี่คือจุดอะไรครับ
อันนี้อันนี้คุณเป็นจุดทะเลเลือด
ทะเลเลือด
ทะเลเลือด
โอ้ ทะเลมันสีฟ้าฟ้าใสๆอะ
อ่า
ทำไมต้องเป็นเลือด
ก็คืออย่างสมมติว่าเราต้องการบำรุงเลือด
บำรุงเลือด
สมมติว่าถ้าเราต้องการบำรุงเลือดแล้วเราก็กินยาบำรุงเลือด
ครับ
นะแต่ว่าถ้าฝังเข็มเนี่ยมันก็บำรุงเหมือนกัน
ครับ
อ่าคือถ้าถ้านิ้วโป้งไปข้างหน้าเนี่ยบำรุง
ครับ
แต่ถ้านิ้วชี้ไปข้างหน้า
ครับ
เป็นการระบายแปลว่ามีการเลือดคั่ง
อ๋อ ครับ
เลือดเหมือนกันนะเลือดคั่งก็คือเลือดมันกระจุกตัวไปก้อน
ครับ ครับ
ก็เอานิ้วชี้ไปข้างหน้านะ
ครับ
นิ้วโป้งถอยหลัง
อ๋อ
ถ้าเปรียบง่ายๆเหมือนกับว่าเรากำลังจะเอาของเก็บใส่ขวด
ครับ
เราก็เอาฝาแล้วก็บิดเกลียวปิดมันซะ
อืม ครับ
ถ้าเราเอาของออกจากขวดแล้วก็ถอนฝามัน
ครับ
หมุนเกลียวถอยหลัง
ครับ
นะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการบังคับนิ้ว เรื่องของน้ำหนักมีส่วนของการกับการฝังเข็ม
มีส่วนมากความลึก
แล้วก็
จังหวะการกระตุ้น
ครับ ทิศทาง
ทิศทาง
ผมเคยเห็นเขาเหมือนกับจะหักเข็มด้วยซ้ำไป
มีส่วน ใช่แล้วอย่างบางจุดเนี่ยต้องฝังแล้วคนไข้มีมี reflex ออกมาเช่นฝังจุดที่ตรงนี้แล้วก็เหมือนกับกินวาซาบิเลยน้ำตาไหล
อ๋อเหรอ
แล้วก็แบบ
ครับ
น้ำตาคอเบ้าเนี่ยอันนั้นน่ะถึงจุด
ครับ อืม
ถือว่าหมอฝังจุดเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าฝังไปโป๊ะโป๊ะเสียบไฟกลับฝังแล้วกระตุ้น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 
ครับ ครับ
แล้วค่อยเสียบไฟต่างกันเยอะต่างกันเยอะอันนี้การคนไข้บางคนบอกว่าอย่าอย่าอย่ามาจับฉันแล้วอันนั้นน่ะเขาอะกำลังทำผิดหมายความว่าหมอกำลังจะมากระตุ้นให้เนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะว่าเป็นผู้หญิงอะไม่เอาไม่เอาไม่ต้องแล้วอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามาจับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
สองจุดต่อมาเนี่ยเราเรียกว่าจุดเทียนซูนะตรงเนี้ย
ครับ
ตรงเนี้ยมันเป็นจุดเด่นของลำไส้ใหญ่
ครับ
นะลำไส้ใหญ่เนี่ยถ้าลำคือบอกว่าฝังเข็มเนี่ยหมอแผนปัจจุบันเขาอาจจะงงตรงที่ว่าถ้าเรากินยาสมมติว่าเราท้องเสียเราเรากินยาเบรกมันเพื่อไม่ให้ท้องเสีย
ครับ
ใช่ไหมแต่เข็มนี้รักษาอาการท้องเสีย
อืม
ในขณะเดียวกันมันรักษาอาการท้องผูก
ครับ
คนที่เป็นหมอแผนปัจจุบันใหม่ๆมาเรียนแล้วงงว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ไง เราเรียกว่าปรับสมดุลไง
ครับ
ภาวะที่ลำไส้ มันถ่ายท้องผูก กับถ่ายท้องเหลวเนี่ย
ครับ
มันเป็นภาวะที่ลำไส้ผิดปกติ
ครับ
เราไปปรับให้มันสมดุล
อืม
คือให้มันปกติหรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยที่จุดตรงตรงเนี้ย
ครับ
เราเรียกว่าจุดกลับมา
ครับ
คนโบราณก็ตั้งชื่อนะ ชื่อพวกนี้เราไม่มีสิทธิ์ไปแก้นะคือคนโบราณตั้งมาเป็นพันกว่าปีสองพันกว่าปีตั้งมาแล้ว
ครับอืม
อย่างนี้ผมจะไปใช้ชื่ออื่นก็ไม่ได้นะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ผมจะใช้ชื่ออื่นก็ไม่ได้ตรงนี้มีชื่อจุดว่ากลับมา
อืม ครับ
คือให้ประจำเดือนกลับมาสำหรับผู้หญิง
เดี๋ยวก่อนกลับมาที่ภาษาไทยภาษาจีน
ภาษาภาษาจีน
ภาษาจีน
กุยไหล
กุยไหลอ๋อ
กุยไหลกลับมานะแต่ถ้าแปลภาษาไทยเนี่ยนะกลับไป
กลับมา ครับ ครับ <chuckles>
คือประจำเดือนมามากเกินไปกลับไป
โอเค
นะกลับมาก็กลับไป
ครับผม
มันเป็นจุดเดียวกันแต่ว่ามันสามารถที่จะปรับสมดุลเรื่องเลือด
ครับ
ได้ให้มันอยู่ในภาวะสมดุล
ครับ
นะจึงเรียกว่าการปรับสองด้าน
ครับ
นะ ปรับสองด้านซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีของการฝังเข็มก็คือมันปรับได้สองด้าน
ครับ อืม เอาละครับ ผมเชื่อแน่ๆว่า ตอนนี้คนไทยกับความเข้าใจ ด้านแพทย์แผนจีนจะเริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวละ นะครับ
บางคนนี่บางคนก็ยังกลัวอยู่โดยเฉพาะต้องบอกว่าผู้ชายเนี่ยกลัวมากกว่าผู้หญิง
<chuckles> อ๋อ เหรอครับ
ผู้หญิงจริงๆใจเด็ดกว่านะ
ครับ ไม่แต่เห็นการรักษาแบบนี้แล้ว เริ่มเห็นแล้วว่าเดี๋ยวนี้คนเริ่มนิยมแล้ว
ถูกฮะเพราะว่าฝังเข็มเนี่ยค่อนข้างจะจะนิยมมากขึ้นในประเทศไทย
นะครับ ครับ
นะอย่างที่ต้องบอกว่ามันนิยมมากขึ้นเพราะว่า จากนักข่าวอเมริกัน
ครับ
เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นิกสันไปเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน นะครับ มีนักข่าวคนหนึ่งเกิดไส้ติ่งอักเสบต้องผ่าตัดด่วน
อืม ครับ
ทางรัฐบาลจีนโชว์ให้ดูเลยว่าผ่าตัดไส้ติ่งโดยสกัดจุดยาชาโดยไม่ใช้ยาชาเลยและผ่านการผ่าตัดเรียบร้อย
ครับ
นักข่าวคนนั้นเอาประสบการณ์ส่วนตัวไปเขียนลง
อืม
โอ้คราวนี้ดัง
เอาละครับของเราขอบคุณคุณหมอมากๆครับ
นะ สวัสดีครับ